สวัสดีครับ ผมวิวิศน์ ก่ำภูเขียว ผู้อำนวยการภาคอาวุโสฝ่ายตัวแทน บริษัทกรุงไทยแอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชน วันนี้ ผมจะพา มารู้จัก กับสำนักงานกรุงไทยแอกซ่าพิษณุโลก GA หกสิบห้า ดี นะครับ ซึ่งสำนักงานเราตั้งอยู่ที่อาคารเลขที่ แปดทับยี่สิบเจ็ด หมู่ที่ ห้า ตำบลสมอแข อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ครับพื้นที่ด้านหน้านี้ก็จะเป็นบริเวณต้อนรับลูกค้านะครับ จะมีตรง ที่นั่งรอลูกค้านะครับ ทางด้าน นี้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่นั่งรอลูกค้า ทางด้านขวามือด้วยนะจะมีส่วนของพื้นที่ของเลขาสำนักงานนะครับ
ค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวสุภาพรทองลินนะคะเป็นในส่วนของเลขาสำนักงานและแคชเชียร์ค่ะ
ครับอ่ะคุณสุภาพรทองลินนะครับอ่าวันนี้มีเลขาอีกท่านหนึ่งมาทำงานนะครับอ่าชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะกชพันธ์สอนง่ายค่ะเป็นเลขาหน่วยนะคะยินดีให้บริการค่ะ
ครับครับอ่ะต่อไปผมจะพาเข้ามา ดูภายใน สำนักงานจุดนี้ก็จะเป็น จุดสำหรับ น้ำร้อนน้ำเย็นไว้บริการตัวแทนนะครับข้างบนนะฮะซึ่งจะเป็น พื้นที่การทำงานของโต๊ะทำงานของ เจ้าของสำนักงานแล้วก็ผู้บริหารหน่วยนะครับเดี๋ยวเชิญเชิญขึ้นมาเลยนะครับ ครับในห้องนี้ก็จะเป็น โต๊ะที่มีไว้สำหรับ ไว้บริการผู้จัดการหน่วย เวลาที่จะมานั่งคิดเขียนงานหรือจะสัมภาษณ์ตัวแทน ก็ได้นะครับในห้องนี้นะครับซึ่งก็ไว้รองรับผู้จัดการนะครับก็ แต่ส่วนใหญ่ผู้จัดการก็จะมาใช้ตอนที่จะมารีคูดนะครับอันนี้ก็คือห้องผู้จัดการนะครับ ต่อไป จะพาไปดูห้องประชุมครับอันนี้ห้องเจ้าของสำนักงานเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยชมตอนสุดท้ายครับอ่ะขึ้นมาที่ห้องประชุมเลยครับ ครับซึ่งห้องประชุมนี้ก็ ในปัจจุบันนี้ เนื่องจาก โควิดมาเราเราไม่ค่อยได้มีการประชุมกัน ผมก็เลยทำห้องประชุมนี้เป็นเป็นห้อง สำหรับอัดคลิปวิดีโอหรือห้อง ไลฟ์สดนะครับห้องไลฟ์สดเพื่อที่จะสื่อสารไปยัง แพลตฟอร์มออนไลน์นะครับอันนี้คือห้องประชุมนะครับอ่าครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะพากลับ ลงไปที่ห้องเจ้าของสำนักงานนะสำนักงานของเรานี้ในในปัจจุบันนะครับก็มี ผู้บริหารหน่วยอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดหน่วยนะครับเป็นผอ.ที่อยู่เชียงรายคือผอ.รัตติยากร หนึ่งท่านมีผู้จัดการในสายงานก็คือสี่ สี่หน่วยนะครับ แล้วก็ผอ.วิวิทย์มีมีทีมงานที่เป็นผู้จัดการอยู่อยู่เจ็ดหน่วยที่พิษณุโลกนะครับก็ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า ตั้งแต่ตั้งสำนักงานมาสิบหกปี นะครับมีกรมธรรม์อยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กรมธรรม์ แล้วก็ ทุนประกันรวมที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ วิสัยทัศน์ของสำนักงานก็คือยกระดับความเป็นมืออาชีพ สู่มาตรฐานของความเป็นนักขายคุณภาพสูงนะครับสำนักงานเราก็ยินดีต้อนรับ และให้บริการลูกค้าประชาชนทั่วไป รวมทั้ง ผู้บริหารหน่วยพลังตัวแทนสตาฟของบริษัททุกๆท่านนะครับถ้ามีสิ่งใดที่จะให้ทางสำนักงานเราบริการสามารถ ติดต่อได้มือถือโดยตรงของผมก็คือ ศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง เก้า แปด สอง เก้า สาม นะครับแล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับซึ่งเราได้ขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้แล้วนะฮะขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้แล้วไม่ว่าจะเป็น ไลน์ YouTube อ่า TikTok หรือแม้กระทั่งเพจ Facebook นะครับซึ่ง สำนักงานกรุงไทยแอกซ่าพิษณุโลก GA หกสิบห้า ดี ขอยืนยันว่าเราจะเป็นสำนักงานที่ไว้ใจได้ พร้อมให้บริการ ใส่ใจลูกค้าเสมอ ขอบคุณและสวัสดีครับ